ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่จดกันรัวๆผู้ใดบ่ทันได้มีปากกาฟ้าวเตรียมปากกามาจดไผคำผาน
โอ้เดี๋ยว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 
อีหยังอีกคือเดี๋ยวหลายแท้
เอาจะมาจดเดือกแท้อย่างนี้สามทุ่มแล้วน้อย
เอา สิบ่จดเดึกจังใดลูกสาวขึ้นตาสั่งรอบเดึกก็ต้องจดเดึกไผคำผาน มาเสาจดเสามาสวยจดสวยมาดึกจดดึก เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าจังสั่นให้พานอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังทักทาย
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับก่อนรอบดึกจังน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคุณโกสุริโยบานทา บ้าบ่นี้บ่ซื้อบ่ทันก็ซื้อมื้ออื่นจะได้ว่า
เอาล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นคลิปแรกแห่งหมาน เอฟ ซี แฟนคลับตั้งตารอทั้งวันพยคำผาน
อืม
หลังจากที่มื้อคืนนี่เพิ่นเลิกงานดึกเนาะเป็นงานรับเชิญบอกก็เลยเลิกดึกบาดที่นี่ก็เลยชาร์จแบตเต็มที่ทั้งวัน เอฟ ซี แฟนคลับก็ตั้งตารอพยผาน
อืม
ย่ามใดย่ามใดพอเอกสิออกมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งล่าสุดพี่น้องคลิปแรกแห่งหมานของมื้อนี้พอเอกออกมาเคลื่อนไหวแล้วพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นตาสั่งพยคำผานปรากฏว่าตัวเลขที่ปรากฏบนตาชั่งพยผาน
ครับ
ไปหยุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ พยผาน สี่เจ็ดศูนย์ พี่น้อง สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
ทางด้านของผู้เป็นพ่อพ่อเองเอาวะเอาคือ สี่สิบเจ็ด ปกติมัน สี่สิบหก บ่แมนบ่
อืม
เอา สี่สิบหก ตอนหลับบ่ทันได้กินข้าวจังซี่แหมอ่าก็เลย
อืม
สี่สิบหก ก็กินข้าวขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ด เลยบอกผู้เป็นพ่อก็ยังอดแซวบ่ได้พยผาน
ครับ
บาดที่นี่เป็นจังได เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะตามระเบียบพยผาน
อืม
แห่จดกันรัวๆป้าถึงถูกบางคนมีการคอมเมนต์เข้ามา โอ้โหหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปพยคำผาน
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับแชร์กันรัวๆพี่น้องตาสั่งใส่ได้เพิ่นว่า
อืม
ห้าห้าพร้อมเด้อพยผานเอาคือมีห้าห้าเพิ่นว่าสี่เจ็ดบ่แม่นบ่อ๋อเพิ่นหัวล้อพยผาน
อืม
ตาช่างใช้ได้ห้าห้าเพิ่นว่าจั่งซี้ประมาณนี้
เพราะว่าหยังมื้อวันที่อันก่อนหน้านี้
อืม
อืมวันวันที่สิบหกหลายๆคนก็ลุ้นลูกสาวชั่งน้ำหนักแต่ว่าบ่ขึ้นตัวเลขเพราะว่าตาชั่งห่าง
อืม ตาสั่งห้าง
อืม
ตาสั่งเสีย
ตาชั่งเสีย
ตาสั่งบ่หักดี
แม่น
แม่นบ่
อืม
บาดที่นี่ตาสั่งใส่ได้แล้ว สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ อ้าวสำหรับผู้ใดที่โจทย์บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
จังมาลี่ฟังใหม่พยาผาสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์
ครับ
บาดที่นี่เป็นจังไดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้เขาไปเบิ่งคลิปว่าหันกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พยาคำผาน
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะนี่ละอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับ
เข้าไปซ้อม แม่นบ่เขาไปซ้อมกับวงของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกับเพื่อนพ้องน้องพี่นี่ล่ะหลายๆคนเห็นเพิ่นมีการออกมาไลฟ์สดอยู่มากหน้าหลายตาศิลปินป้าถึงถูกพยาผานข่อยหัวตะหูว่าเพิ่นซ้อมยามกลางคืนเพิ่นก็ซ้อมแม่นบ่
อืม อ๋อมันจังได้ฟิลอืมมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด
โอ้ นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อแล้ว
ซ้อมพอวันที่สิบแปดมื้อสุดท้าย
อ๋อ
เออ
วันที่สิบเก้าก็แม่นมื้อ
มื้องาน
มื้องาน
อืม
อืมแม่นบ่มื้องานแล้วก็เปิดฤดูกาลสองวันเนาะพี่น้องเนาะสิบเก้ากับยี่สิบบาทที่นี่
อืม อื
ทางด้านของผู้บริหารบอสโจเพิ่นมีการออกมาเคลื่อนไหวถือว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลนี้บ่ธรรมดาแพ้ผ่าน
อืม
นอกจากสิได้ความม่วนความซื่นแล้วยังมีของแจกของแถมพร้อมบอสโจวางสี่พี่น้องเปิดวงสาวน้อยแจกงัวสี่โตพี่ผาน
แจกงัว
แจกงัวสี่โตหน้างานวันที่สิบเก้าหนึ่งโตพี่น้องพอเพิ่นเปิดสองมือเด้
อืมอืม เออเออ
อ่าหน้างานวันที่สิบเก้าหนึ่งโตหน้างานวันที่ยี่สิบอีกหนึ่งโตในออนไลน์บัตรเหมาสองโตเพิ่นว่า
อืม อืม
ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีจัดมาเพิ่นว่า
อืม
สี่ตัวพี่น้องงัวสี่โตเป็นจังไหนพี่พาน
อ่อนซ่อน
อืม
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
สำหรับการแจกงัว
แม่นบ่
แมน
อืมแต่ว่าเห็นเพิ่นแจกเกือบทุกฤดูกาลเด้
อืม
แม่นบ่แต่ว่าแจกงัวนี่มันดีเด้พี่ผานเพราะว่าอีหยังหูบ่
อืม เป็นหยัง อืม
มันออกแม่แพร่ลูก
โอ
จากหนึ่งตัวอาจจะเป็นสองตัวจากสองตัวอาจจะเป็นสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวไปเรื่อยๆถ้าบ่ขายก่อนแล้วนอกจากนี้พยาพาน
้ อืม อืม
ยังได้ฝุ่นได้ปุ๋ยไปใส่ไห้ใส่หน้าพร้อม
ครับ
เนี่ยเป็นได
อืม
แม่นบ่มีแต่กำไรกับกำไร
ครับ เจ้าก็มักแจกไข่ว่ะ
แจกไข่
อืม
โอ้แจกไข่
แจกไข่คือปีนั้น
เป็นจังได
ได้กินเลย
กลับมาเฮียนแตกเมดมูลอาญะ
เอ้าก็ว่ากันไป
เอา บรรยากาศเริ่มจากคึกคักแล้วแม่พานนับถอยหลังอีกบ่กี่มือแล้วสำหรับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเนาะน่าสิเป็นวงแรกที่เปิดฤดูกาลก่อนหมู่ก่อนพวกบ่พยาพาน
อืม อ๋อสิวงแรกจังไดก็ยังว่ามื้อคืนนี่เพิ่นรับเชิญไปงานเปิดวงก็ยังว่า
โอ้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 
เพชรเมืองชัยมื้อคืนนี่
บ่แม่นบ่แม่นข่อยบ่ผิดเป็นวงแรกๆเป็นวงแรกๆอืม
เออทางสารคาม
ทางสารคาม
อืม
บ่แม่นวงแรกวงแรกๆว่าซั่นเถาะเอ้าเป็นจังได
อืม อดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
หึมันดึกมันก็สิหลัวสิลวงแน่จักหน่อยพญคำผานแม่นบ่
เออ เออเอา แม่น
อ้าวอ้าวเป็นจังไดวางไดต่อพญผาน
เอากันนี่ล่ะก็ถือว่าให้พี่น้อง เอาโชคเอาลาภมาให้พี่น้อง
อืม
อืม
ตอนมื้ออื่นเพิ่นมีบวงสรวงพร้อมตัวพญผาน
แบนบวงสรวงก่อนสิเปิดฤดูกาลทั้งสองวงเฮ็ดพร้อมกันเลย
เออ
เออพิธีบวงสรวงเริ่มสิบนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
เออสำหรับผู้ใดอันอยู่ไกลกะนี่ล่ะอยู่ไกลอยู่ไกลก็รอเบิ่งภาพบรรยากาศว่าเพิ่นถ่ายลงอยู่แล้ว
อ่ะ
เออเอาว่ากันไปก
เป็นจังใด่
อนสิเปิดฤดูกาลมันก็มีการบวงสรวง
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะ
บาดที่นี่ก็สิกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดฤดูกาลไปหลายเดือนเติบเนาะพญาพานเนาะบาดที่นี่อ่า
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็สินี่ละคึกคักม่วนหนาห้านเตรียมจวดเตรียมจาดคือเก่า
อืม หมอลำเตรียมกลับมาแล้ว
เตรียมกลับมาแล้ว
แต่ว่าให้ข้อยก็ห่วงอยู่
แม่นบ่ ห่วงหยัง
ข้อยห่วงช่วงนี้ฝนตกดู
อืม
อืมข้อยย้านจื้น
อย่างจืน
แม่น
จืนก็บ่เป็นอุปสรรคดอกพญาพานแต่บุญบั้งไฟเพิ่นแฮงเล่นตมคักดอกพญาพาน
โอ้มันก็คนละอย่าง อยู่
ข่อยเคยนั่งนั่งฟังลำตากฝนเลยเด้
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะข่อยนั่งตากได้ตากดี
อืม
เออแล้วอันข่อยได้ยินไอ้นั่นไหมเก้าอี้สนามแม่พยาพาน
เออเออ
คนข้างหลังข่อยว่าเอ้ายายนั่นเราคือบ่ลุกขึ้นจักเที่ยสิลุกจังใดพ้องตาข่อยลุกน้ำของเปิงเปิงอยู่ก็ข่อยก็เลยได้นั่งเต็งไว้จังซี่แหมเก้าอี้สนามแหมสลุกดูมันมันแห้งน้ำมันแห้งหงแหม
เออ เออมันจืดจืด
มันจืนอ่า
อืม
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง
อืม
เสือว่ามื้อนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็ตั้งตารอสำหรับคลิปของลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ
นี่ละตื่นขึ้นมาชาร์จแบตเต็มที่แล้วมากินข้าวกินน้ำว่าซั่นเถาะกินก๋วยเตี๋ยวสดน้ำโกโก้น้ำฮ้อนๆให้ผ่านน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนเป็นตามีแห้งท้องคือหยัง
อืม อืม
แม่นบ่ผู้เป็นพ่อเพิ่นก็แนะนำดีดีเด้เอาสดน้ำฮ้อนๆมันจังสิมีแห้งท้องจังซี่แหม
อืม ครับ
แล้วก็เอาโศกเอาลาภมาฝากพี่ตอนน้องเนาะคลิปนี้อาจจะมีโชคพี่น้อง
อืม อืม
สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์
ถ้าซื้อมืออื่นเลย
แม่นบ่ มื้อวานนี่คือได้ยินข่าวว่าทางสาวน้อย เพิ่นโศกเพิ่นหมานคักแท้พี่ผ่านวันที่สิบหก
ผู้โศกกะโศก
คือว่าโศกคักแท้
เออผู้หมานกับหมานกะ
แม่นบ่ อืม
กะเงินแบ่งร้อยคือเก่านั่นล่ะ
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเอาเงินแบ่งร้อยไปซื้อของร้านเพิ่น
เออ
เออเพิ่นก็เลยเอาไปเสี่ยงโชค
จังซั่น
มันผัดไปตรงกับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสติล่ะหกสี่หกกันยังว่าน้อย
อืม เต็มเต็มเลยเห็นบ่
ถามโตนแล้ว
ป้าจังถูกนี่ล่ะ
เฮ่ตึม
เพิ่นว่าขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับวาสนาของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะเงินเทวดา
อืม อืม
ผู้เพิ่นถือกับแสดงว่าเพิ่นมีบุญมีวาสนามาแล้ว
แมน
แม่นบ่
อืมเอานี่ล่ะมือเอื้อนนี่ล่ะที่เป็นวาสนาของซุ่มเฮา
อ้าว แนวใด
นี่ละสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์นี่ล่ะ
สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์
สิเมียนเมามันเบิง
มื้ออื่นวันหยัง
มืออื่นมันพฤหัส
วันพฤหัสมีอยู่บ่
ว้ายมีทุกวัน
เอา เอาจังสันพี่น้องทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับรอบเดึกจากน้อยมื้อนี้สามทุ่มเนาะพยาพานเนาะ
ครับ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ